สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมอการหมอยาสมุนไพรไทยค่ะ วันนี้หมอการก็จะมาบอกเล่านะคะ สรรพคุณของขลู่นะคะ ขลู่ค่ะ นี่ค่ะ ใบของเขานะคะ จะเป็นหยักๆค่ะเพื่อนๆเนาะ ใบของเขาก็จะเป็นหยักๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นชัดเจนไหมคะเพื่อนๆ เห็นชัดเจนไหมคะ ขลู่ คูหรือหรือหนาดงัวนะคะ หรือหนาดงัวค่ะ คูหรือหนาดงัวนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นชัดเจนไหมคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ใบของเขานะคะ จะเป็นขอบใบเขาจะเป็นหยักๆค่ะ ปลายปลายสุดนี่จะแหลมนิดนึงค่ะเพื่อนๆเนาะ จะแหลมนิดนึงค่ะ สรรพคุณนะคะ คูหรือหนาดงัวนะคะ เป็นไม้พุ่มนะคะ ลำต้น ลำต้นเล็กๆค่ะ จำพวก จำ จำพวกหญ้านะคะ จำ เอ่อ เป็นประเภทที่แบบว่าเป็นพวกหญ้าค่ะ ต้นนะคะ รส เหม็นขื่นนะคะ สรรพคุณนะคะ ขับปัสสาวะนะคะ แก้ปัสสาวะพิการนะคะ ใบนะคะ คั่วให้เกลียคั่วให้เกรียมค่ะ ใบของเขาคั่วให้เกรียมนะคะ รสนะคะ หอมเย็นสรรพคุณนะคะ ชง ชงน้ำรับประทานขับปัสสาวะค่ะ แก้กระหายน้ำนะคะ เปลือกของเขานะคะ รสเมาเบื่อนะคะ เล็กน้อยนะคะ สรรพคุณนะคะ แก้ริดสีดวงจมูก และก็แก้ริดสีดวงทวารหนักได้ด้วยค่ะ ทีนี้ก็คือเราเอาใบของเขาเนี่ยค่ะ เอาไปคั่วให้เกรียมแล้วก็ทำเป็นชาชงกินได้นะคะ เพื่อนๆเนาะ ขับปัสสาวะนะคะ ขับปัสสาวะแก้ปัสสาวะพิการอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะ แล้วก็ แก้โรคริดสีดวงจมูกได้ด้วย แก้โรคโรคริดสีดวงทวารหนักได้ด้วยค่ะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็หมอการก็มาบอกเล่านะคะ สรรพคุณของเขาค่ะ เขาก็ จะขึ้นง่ายค่ะ การการดูแลรักษาก็ไม่ยากค่ะเพื่อนๆเนาะ แค่เราเราหักอย่างเงี้ยค่ะ เราไปปักชำนี้ก็ขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆทีนี้เลี้ยงง่ายค่ะ ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายดี ดูการดูแลก็ก็ไม่ยุ่งยากค่ะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้เราไปปลูกในบ้านในในใส่ในกระถางไว้ ทีนี้เราเก็บมา เอ่อรับประทานมาทำเป็นชาชงนะคะเพื่อนๆเนาะ มันก็จะสะดวกสบายนะคะ ถ้าเรามีอยู่ในบ้านเรานะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กด Subscribe นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้หมอการนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้หมอการจะได้นำเสนอนะคะ สมุนไพรตัวอื่นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ หมอหมอ หมอการตอนนี้ก็ เพิ่งจะฝึกทำนะคะของ YouTube เนาะแล้วก็หมอการก็จะน้อมรับนะคะนำไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ